ตอนนี้เข้ามาสู่ในหมู่บ้านแล้ว แตนนี่รถไถจอดอยู่ไม่ใช่หรือเปล่า
โน้เดี๋ยววงสิบสอง
อ๋อ
สิบบ้านอยู่บ้าน
อ๋อ ทีมงานรถแมคโครเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง
สำรับ
ที่
อบตสำรับ
อ๋อเนี่ยที่ไอ้กล้องมันทำงานด้วย ไอ้กล้องทำให้
ต้องเลย
กล้องตะเกะ
อ๋อ นี่ของนี้ประชุมเลย
เจ๊ผมจ่าเขาด้วย
เดี๋ยว
ปลา
มีรุ่นร้อนแล้วก็ ว่าสิชูว่าเนี่ยตีทับรถเวียนเรา เคยมีเนี่ยตี
ครับเรามาถึงสถานที่แล้วครับ จำนวนพันเที่ยวนะครับต้องให้รถไถ เคลียร์พื้นที่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วเขาก็ 10 โลมาลงแล้ว
เบิกเลิกเบิกเลิกเบิกเลิก
นี่เตรียมวงนี่บอลไปโคตันนายก ตอนแบบนี้
และเราก็ต้องมาต่อตูดแบบนี้เหมือนเดิมครับ ต้องรอหน่อยครับ
ถ้าอยากให้ใกล้ขับอันนี้ออกไปนี่เลยออกสะเคิน ออกสะเคินออกลงพลูใกล้กว่า แต่ทางนั้นมันเป็นทางกรวด
ทางขี้เหร่ นี่แล้วมันเจอหินด้วย อันนี้
ไม่มีหิน หมดแล้ว
เร็วแล้ว
ดินเหนียวมันไปทับหมดแล้ว โอ้ร็อกกี้มาตามถูกให้ โอ้ในกระปักเนี่ยโลตึกเลยแน่สิ แล้วก็ส่งสั่งอาชากัญชากี่ ไปเสิร์ฟ
ยะเมนยูทูบเบอร์ตามมาติด
นี่บอก
ยะ
อ้าว
ช่องหน้าวะ
ไม่รู้ว่าเราจะมานี่อ๋อวันนั้นไอ้น้องทุ่มสิทธิ์
นี่นะ งั้นก็ต้องลงไปเยือน เอาละ ต้องลงไปเยือน
เอียงแล้วครับเอาไปแล้วครับผม
นู่นได้ช็อตเด็ดแล้วนะ
นี่มีต้องจอตัวกี้กับที่ดู ลงปักหลัก มีร่มโพรง
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอ มันต้องคลายหรอก อันนู้นกี่เฮาไฮโซนะพี่ อ๋อ ก็ตอนนี้มาถึงสถานที่แล้วครับ ถึงสถานที่แล้ว คันแรกก็ประเดิมเลยครับคันแรก ก็ประเดิมเลย ตอนนี้รอคิวกันเพียบอีกแล้วครับ รอคิวกันเพียบอีกแล้ว ครับ คันจะพูเที่ยวแรกครับคันจะพูเที่ยวแรก ต่อไปก็คิวลุงยาครับ ลุงยา ครับผม <laughs> สรอไพศาลชาแนล อันนี้ช่องอะไรครับ อ๋อครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ <laughs> ครับผม ช่องใหม่ครับผมก็ใหม่เหมือนกันไม่ค่อยดังหรอก ประกบคนดังไปเรื่อยๆครับ <laughs> ครับ ครับ วันนี้คันสีแดงมาแล้วครับหลังจากที่หายไป3 วัน หายไป3 วัน คันลุงยาว่าไง คันลุงยาว่าไง <laughs> จะรอดหรือจะร่วงลุงยา โอ้ย นะครับ ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ครับลุงยาเทสำเร็จแล้ว ต่อไปก็หัวยาวครับ หัวยาวครับ ยาวว่ายังไงครับ เอาไหมครับ นี่คือจำนวนพันเที่ยวครับ ที่มาเทพิกัดอยู่บ้านหนองจานครับ ครับ ก็แต่ละคันก็เทไม่นานครับ เทไม่นานครับ เทไม่นาน ต่อไปก็เป็นคิวของเสียเกิดครับ รถเสียเกิดครับ พื้นที่เท พื้นที่เท คันนี้ถ้าไม่ได้ยินเสียงช้างร้องครับไม่ไหวครับ ต้องมียินเสียงช้างร้องก่อนครับ คันเสียเกิดไม่มีปัญหาครับ ครับติดล็อกเลยทีนี้ ดำอย่างเดียวครับ งานแบบนี้ครับ เทเจอที่เทแบบนี้ก็จอดรอคิวกันเต็มเลยครับ ครับ นี่คือผู้จ่ายตั๋วครับ จ่ายตั๋ว มันเตรประมาณรถนะตา
ด้วย
ปีด้วย
บาท
อ๋อ ปีรวย ตัวขนาด 200เที่ยว ก็น่ามาอยู่
ตอนนี้ก็ดีใจพาลูกหลานมาดูพอสักพักหอยลุมก็
ยังไม่รู้สึกถูกไหม ครับ
บอลื่นมาที่นี่
มันจะฝุ่นอยู่แล้ว ทนกีนะ นี่คือสถานการณ์ของบ้านหนองจานครับ กระหม่อมนะ วนกี่ เตรียมเลยเตรียมมาทุกชีดเลย
เดินกับได้เดมนี่ ยังโสดนะจ๊ะ ดาโบในบ้าน สอนมาเที่ยวมันรวยคุยกันด้วย
บ้านมือรถกรอยเลย หัดเอาเจ้าบอรถเลย โอ้โอ้
เอาท่าน เอาบางพวงบางไว้
โอ้ คันนี้มาจากไหนเอ่ย ร้านเฟอร์นิเจอร์ ครับ เมื่อกี้ช่อง YouTube ที่ไปถ่ายเมื่อกี้ตอง ร้อยล้อ
เอาร้อยล้อ
ตองร้อยล้อดำซิงชาแนลนี่บอกว่า
ก่อนนี้เราสรุปซ้ำ
ตองร้อยล้อ เจ้าทำไมคิดได้เลยถ้าเกิดเจ้าถิ่นที่ทักทายมึง <laughs> ก็ตามมารยาท พี่ก็เตรียมช่องไหนครับ ก็รับกี่ตัว เคยวิ่งไงเฮ้ยช่องนี้ ตั้งแต่วันเบิกเลิกเลยวันไอจุดตรงกลางที่ขึ้นพากันขึ้นไม่ไหว ทีมงานเสียซุนนั่นแหละ งานปลาซุนนั่นแหละ
ลองตรงไปก่อนสิมีรถมาไหม จอดโอเคมัดรถตะทางหน้าน้องแสงนั่นแหละ บ้านนี้ ไว้
สบายจังเนาะเสีย แค่อยากมาอยู่ชีวิตแบบนี้แหละครับผม
ไม่มีหนี้มีเงิน มันก็โอเค
เราใช้เงินสุดยอดเลย
อืม
เอามา50,000หมดอาทิตย์เดียว
อืม
แกก็ใช้จ่ายไปทั่ว
วันหนึ่งไม่เหลืออะไรจะรู้สึก
ซับอุไร ทีมงานซับอุไร เคซีบาร์ไทยแลนด์ สติกเกอร์อันนี้ราคาเท่าไหร่ ไอเคซีบาทเนี่ย
จำไม่ได้ว่า207หรือ305
นะพร้อมส่งนี่ หรือไปติดหน้าร้านเลยหรือยัง
ไม่เขาส่งมาต่างหาก
อ๋อ ตอนนี้เราก็มาถึงสายงาน ในรอบที่2นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับ